เออพ่อครับฟาร์มเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ อ๋อตอนนี้ก็ให้แน่แล้วลูกเพราะว่ามีคนมาซอยลุงกับป้ามาซอย ก็บ่ลำบาก คือแรกๆแล้ว หญ้าจะพอกันตัดได้แล้ว
มันจะไหม้อะมันใส่ยังไงไม่มันไหม้นะ
ครับ
มันก็ไม่เบิดแล้ว
โอ้ ไอ้ไหม้ได้นี่มันไหม้นี่โอ้
ไม่ใครซื้อ
เอาใหม่ใคร
ถ้ามีเวลาว่างกับพากันส่วนหมู่ส่วนพวกมา นั่งชมบรรยากาศ
เอาตึกแหแล้วนี่วะครับพ่อ
ครับ
โอ้ยแต่ปลาเป็น
นี่เดี๋ยวอีกสักบ่เกิน2 เดือนน่ะปลาได้กิน
จะพูดครับเอง
ไหนคุณลองพูดค่ะสิครับพ่อ คุณลองพูดดิ
ไม่พูดยังไงก็ได้หรอกพ่อไม่ได้พูดครับพูดขาได้หมดแหละ
เออ เออ
สำหรับพ่อมันไพเราะเพราะพริ้งหมดแหละน้องไป
อืมใช่ใช่ เอาคุณลองพูดค่ะกับพ่อสิ
ไม่ได้ไม่ได้
ทำไม
ไม่ได้
คลิปลุกได้ไงเนี่ย
ได้สุดหรือยังสุดหรือยัง
สุกแล้วสุกอะไรอ่ะลองกินสิลองกินสิ
ยัง